สวัสดีครับ ทักทายกันยามค่ำคืนนะครับ คืนนี้อากาศเย็นสบายมากๆครับ คืนนี้นะครับ ผมก็ได้เข้าสวนมาตอนกลางคืนนะครับ เห็นเอื้องเข็มแสดใต้นะครับ เขากำลังบานอยู่เต็มกอเลยครับ บานกันอยู่สิบกว่าช่อนะครับ ดอกของเขามีสีสันสวยงามนะครับ สีส้มแสดเลยครับ เป็นเอื้องเข็มแสดใต้จากจังหวัดพังงานะครับ เข็มแสดใต้ก็เป็นกล้วยไม้ที่ให้ดอกสวยงามมากๆนะครับ แต่จะไม่มีกลิ่นหอมนะครับ เขาจะมีความสวยงามโดดเด่นที่สีของดอกนะครับ ดอกเขามีขนาดเล็กนะครับ เป็นช่อตั้งแบบนี้เลยครับ ต้นนี้เป็นไม้กอนะครับ ผมเลี้ยงมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ เป็นต้นที่ผมสะสมเลี้ยงมานานนะครับ เป็นไม้กอเดียวแบบนี้เลยครับ เวลาเขาออกดอกนะครับ ก็จะออกเต็มกอแบบนี้เลยครับ ปกติเขาจะออกเยอะกว่านี้นะครับ จะออกเป็น ยี่สิบ ช่อเลยครับ แต่ปีนี้อากาศค่อนข้างร้อนและแปรปรวนนะครับ เขาออกมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ตอนเดือนกุมภานะครับ ออกมาเกือบสิบช่อครับ ดูช่อดอกเก่าของเขานะครับ เมื่อเขาร่วงไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เขาก็จะออกดอกมาอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งถือว่าผิดปกตินะครับ อาจเกิดจากอากาศแปรปรวนนะครับ ปีนี้ร้อนจัดเลยครับ ทำให้การออกดอกของกล้วยไม้ป่านะครับ ค่อนข้างจะมีความแปลกนิดนึงครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ รอบที่สองเขาออกมาสิบกว่าช่อก็ถือว่าสวยงามนะครับ ดอกเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ ช่อใหญ่สีส้มแสดนะครับ เป็นเอื้องเข็มแสดใต้ของจังหวัดพังงานะครับ เข็มแสดใต้ก็จะมีความแตกต่างจากเข็มแสดภาคเหนือนะครับ สังเกตใบของเขาจะยาวนะครับ ใบจะยาวมากๆคล้ายกับเอื้องเข็มแดงเลยครับ แต่จะเป็นเอื้องเข็มแสดนะครับ ซึ่งเอื้องเข็มแสดของภาคเหนือหรือภาคอีสานก็จะมีใบสั้นนะครับ หนาป้อมนะครับ แต่เอื้องเข็มแสดใต้ก็จะมีใบบางกว่านะครับ แต่ใบจะยาวและต้นใหญ่กว่านะครับ รวมถึงช่อดอกก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเอื้องเข็มแสดภาคเหนือนะครับ วัดจากมือผมนะครับ ช่อเขาใหญ่มากๆครับ สีส้มสวยงามครับ เวลาบานเต็มกอแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์ของกล้วยไม้ที่เป็นฟอร์มกอนะครับ เป็นกล้วยไม้กอเดียวกันเขาก็จะออกดอกเต็มกอแบบนี้นะครับ เวลาหามาสะสมนะครับ ถ้ามีฟอร์มกอ แนะนำสะสมฟอร์มกอนะครับ เวลาเขาให้ดอกก็จะสวยงามอลังการนะครับ สีส้มแสดเลยครับ ทักทายกันยามค่ำคืนอากาศเย็นสบายแบบนี้นะครับ เข้าสวนชมกล้วยไม้กันครับ ผมชอบเข้าสวนตอนดึกๆนะครับ เนื่องจากกลางวันก็ทำงานนะครับ ได้เข้าสวนก็ตอนเช้ามืดนะครับ หรือตอนกลับจากทำงานแบบนี้เลยครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ กลับจากทำงานค่ำๆหรือตอนดึกแบบนี้ได้เข้ามาดูกล้วยไม้นะครับ มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ